คุณน้ำทิพย์ถามว่า ถ้ากู้ร่วมกับแฟนเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ ตอนนี้เลิกกับแฟนแล้ว และแฟนจะผ่อนต่อคนเดียว เราควรจะทำยังไงดีเพื่อให้หลุดจากสัญญาตรงนี้ไม่มีพันธะต่อกันนะครับ ผมเข้าใจว่าอยากจะหลุดมาเฉยๆ แต่ไม่ได้เรียกร้องอะไรคืนกลับมาถูกต้องไหมครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะจากคำถาม อะ คำถามคือ
อืม
จะ จะทำยังไงดีให้หลุดพันธสัญญานี้นะครับ
อันนี้ อันนี้จริงๆก็จะไม่ใช่เรื่องกฎหมายสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องที่ต้องไปคุยกับแบงก์ครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตอน
โอเค
ตอน ตอนที่ปล่อยกู้เนี่ยแบงก์พิจารณาแล้วว่าหนึ่งคนไม่ผ่านต้องสองคนกู้ร่วมกันรายได้ถึงจะผ่านอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยจะให้แบงก์เขาปลดลูกหนี้ออกไปหนึ่งคนเงี้ยแบงก์คงไม่ยอมแน่ๆนะครับ
ครับ
ก็เขาก็เขาก็จะคาไว้อยู่อย่างนี้แหละสิ่งที่ต้องทำก็คือทำบันทึกระหว่างกันว่า
อือฮึ
เอ่อเขาจะต้องรับผิดชอบทั้งหมดคนเดียวอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็เราก็จะไม่ยุ่งอะไรกับเขาแล้ว ถ้าเกิดความเสียหายอะไรขึ้นเขาก็จะรับผิดชอบนะครับ อย่างเงี้ยทำทำก็จะทำได้แค่นี้ก็คือแบงก์จะไม่ยอมปลดให้ หรือถ้าเป็นกรณีที่สองคือว่าคุณสมบัติผู้กู้คนเดียวก็ผ่าน แต่ว่าตอนนั้นจะกู้สองคน
อือฮึ
เพราะว่าอยากจะสร้างอนาคตอยากจะมีทรัพย์สินร่วมกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ อันเนี้ยโดยปกติแบงก์ก็จะไม่ได้จะให้นะ เพราะว่าถือว่าแบงก์ได้หลักประกันน้อยลง มีลูกหนี้น้อยลงนะครับจากเดิมที่แบบมี
อา อามีความเสี่ยงงั้นมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
ถูกครับ
ครับผม
ถูกครับ ปกติก็ไม่ได้จะให้ แต่ว่าผมเข้าใจว่าอาจไปคุยมันอาจจะมีช่องทางออกก็ได้นะ อืม ว่าว่าบอกกันบอกว่า เอ่อหรือว่าจะหาคนค้ำมาเพิ่ม จะทำอะไรสักอย่าง
อืมสลับเปลี่ยนคนอย่างงี้ อา ครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ว่าหาคนค้ำมาเพิ่มได้ไหมอะไรเงี้ยครับนะครับ ต้องไปคุยกับแบงก์ก่อน
ได้
ว่ากรณีเรามันเป็นแบบไหนมันมีทางยืดหยุ่นได้ไหมใช่ครับใช่ครับ
ไวไหม ใช่ครับ
แล้วแล้วถ้าตกลงกับแฟนเนี่ยนะครับ ได้แบบไหนเนี่ยแนะนำว่าทำเป็นบันทึกเลยนะ อนาคตข้างหน้าจะได้จะได้วันนี้ยังคุยกันรู้เรื่องนะครับ
ครับ
วันหน้าผ่านไปแล้ว ถ้าไปเห็นอีกคนนึงมีคนใหม่เนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง ก็เป็นอย่างนี้เยอะนะครับ ว่าแบบว่า
ครับ
เอาละไปอยู่กับคนใหม่เห็นแล้วก็แบบคอมเมนต์ที่หน้ากันละไอ้ที่เคยคุยกันเลิกกันดีๆก็ทีนี้ไม่ดีละนะครับ
ดีลล่มดีลล่มเรียบร้อย
แล้วก็
นะครับ
อ่าใช่ครับแล้วก็จากที่เคยบอกว่าอ่ะฉันไม่เคลมอะไรฉันจะเคลมแล้วนะตอนนี้บอกว่าเงินที่ส่งไปแล้วฉันก็เอาครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ก็มีอย่างนี้เยอะนะครับครับ
<chuckles> อา
เพราะฉะนั้นตกลงกันวันไหนก็ทำบันทึกกันว่าเอ่อใครจะรับผิดชอบอะไร
เพราะฉะนั้นแล้ว <chuckles>
ใครจะมีสิทธิ์ได้อะไรนะครับ จะเคลมกันไหมไอ้บ้านหลังเนี้ยว่าเอ่อให้เธอไปผ่อนต่อแล้วฉันจะเอาเงินคืนไหมนะครับ ตกลงยังไงก็ทำเป็นบันทึกซะหน่อยครับ
ครับ ซึ่งบันทึกตรงนี้ควรจะปรึกษานักกฎหมายในการเขียนใช่ไหมครับ ควรปรึกษานักกฎหมายใช่ไหมครับ?
อืมคือปรึกษาได้ก็ดีครับปรึกษาได้ก็ดีแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นสัญญาไอ้บันทึกอันนี้มันเป็นสัญญาที่กฎหมายที่กำหนดแบบไว้แปลว่า
เนาะ อืม
เราทำกันแบบไหนก็ได้นะครับคือเขียนกันเป็นคร่าวๆก็ได้นะครับว่าอ่าบ้านหลังนี้ใครจะไปผ่อนต่อถ้าเกิดความเสียหายขึ้นใครรับผิดชอบเงินที่ผ่อนมาเป็นทั้งหมดเท่าไหร่เป็นส่วนของใครเท่าไหร่หรือใครจะไม่เอาอะไรเลยแล้วก็เซ็นกันไว้ทั้งคู่นะครับก็ทำได้ครับคือมันก็ในในความเป็นจริงก็คือไม่ใช่ทุกคนที่แบบอยู่ใกล้ทนายแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้บริการทนายเป็นประจำบางคนก็ไม่อยากจะแบบเออไม่ได้มีทนายเป็นประจำก็ไม่อยากจะแบบเสียเสียเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมากับไอ้ตรงนี้นะครับก็ยังทำยังพอทำได้ครับทำกันเองได้ครับครับ
อืม ครับ อืม โอเค เพราะฉะนั้นก็เลือกได้นะครับ ถ้าจะเอาแบบรัดกุมให้สบายใจเลยก็สามารถปรึกษานักกฎหมายเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกก็เป็นร่างสัญญาที่แบบมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนจะดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็คุณน้ำทิพย์ก็ลองดูนะครับ
ครับ ครับ
ลองไปปรึกษาแบงก์ดูก่อนเรื่องแรกเลยว่าตกอยู่ในเคสไหนว่า อะ พอแยกไปแล้วเขาคนเดียวผ่อนไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าผ่อนไม่ไหวโอกาสที่เขาจะแยกให้นี่ก็แทบจะไม่มีเลยเนาะ เพราะธนาคารเขาไม่ยอมหรอก มันมีความเสี่ยงของเขาครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
หรือถ้าผ่อนไหวยังไงก็ผมก็ต้องกระซิบไปนิดหนึ่งนะครับว่าค่าที่ถอดถอนชื่อออกจาก เอ่อ วงเงินสินเชื่อเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็หลากหลายหมื่นเหมือนกัน ก็อาจจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้
อืม
แล้วแต่ว่ายอดวงเงินของเราเท่าไรนะครับ
ครับ
ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้
ครับ
นะครับก็ลองปรึกษาธนาคารดูก่อนนะครับ
ครับ